ครับ สวัสดีครับทุกท่านก็มาพบกันอีกครั้งครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการสมัครตัว HiveOS นะครับ แล้วก็การดาวน์โหลดติดตั้งระบบ Hive ในเครื่องขุดคริปโตนะครับ ซึ่งจะมีวิธีการสมัครและก็ติดตั้งต่างๆ อยู่ในวิดีโอนี้นะครับ ก็เดี๋ยววิธีการทำยังไง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ โดยในส่วนแรกนะครับ ก่อนที่เราจะใช้ระบบของเขานะครับ เราก็ต้องมีการสมัคร Account ใหม่ก่อนนะครับ เพื่อใช้ตัว Account นะครับในการเชื่อมต่อกับ rig ของเราเพื่อ Monitor นะครับ ซึ่งในส่วนแรกอ่ะเราต้องเข้ามาในส่วนของการ Register นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะครับ ก็เข้ามาได้เลยนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วเราจะเจอหน้านี้นะครับ ให้เราใส่ตัว Email Address ของเราที่จะสมัครนะครับ แล้วก็ส่วนที่สองนะครับ ให้ตั้งชื่อที่เราจะใช้งานในการล็อกอินนะครับ แล้วก็ password นะครับ อันนี้ตั้งให้เกิน แปด ตัวอักษรนะครับ แล้วก็พยายามใช้ตัวตัวเลขผสมตัวหนังสืออะไรพวกนี้ครับ ให้ยากขึ้นนะครับ แล้วจากนั้นนะครับก็กด Register ได้เลยนะครับ โอเคครับ ส่วนนี้ก็จะมีการเหมือนส่งไอตัวไอตัวเลข Verify นะครับ ไปยังอีเมลของเรานะครับ ให้เราไปเปิดอีเมลขึ้นมานะครับ จากนั้นจะมีหน้าตัว Two Factor Authent นะครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้ในการเหมือนเป็นการป้องกัน สอง ชั้นนะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปโหลดตัวแอปของตัว Google Authent นะครับ มาไว้ที่เครื่องก่อน ซึ่งส่วนนี้เดี๋ยวผมจะข้ามไปก่อนนะครับ แล้วเราก็เริ่มสตาร์ทได้เลยนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของตัวหน้าฟาร์มของเรานะครับ ก็จะเป็นชื่อฟาร์มเรานะครับ แล้วก็เป็นหน้าโล่งๆแค่นี้นะครับ ให้เราคลิกไปในส่วนของฟาร์มนะครับ บริเวณนี้ จากนั้นนะครับให้เรา add ตัว เป็นเขาเรียกว่า worker ครับ ตัวเครื่องขุดนะครับ ให้สังเกตด้านมุมขวานะครับ ด้านบนนะครับ จะมี เครื่องหมายบวกนะครับ ก็คลิกเครื่องหมายบวกไปเลยนะครับ แล้วก็กดไปยังส่วนของ add worker นะครับ ให้เราเลือกในส่วนของ add rig นะครับ ก็คือเป็นการขุดโดยใช้ตัว จี พี ยู นะครับ ส่วนซ้ายมือนี่คือ เอ ซิก นะครับ คือเครื่องขุด แต่เราจะใช้ในส่วนของ ซี พี ยู เอ้ย จี พี ยู นะครับ ก็ คลิกไปเลยครับ จากนั้นก็จะมีในส่วนของการเชื่อมต่อแบบง่ายๆครับ ก็คือในส่วนนี้ก็คือมันจะ บอกวิธีทุกอย่างเลย ซึ่งมันก็จะเป็นสำหรับคนที่ใช้ครั้งแรกครับ ก็จะมีวิธีการไปนะครับ ซึ่งผมจะ ไม่ได้นะทำในส่วนนี้นะครับ ผมจะไปในส่วนของ Expert เลยนะครับ ก็คือในส่วนของ การ add เพิ่มแบบเขาเรียกอะไร คนที่ใช้งานมานานแล้วครับ ซึ่งผมแนะนำวิธีนี้ก็เพราะว่าในกรณีที่เราอาจจะทำมี rig อยู่แล้วครับ แล้วเราต้องการ add ใหม่ครับ มันจะใช้วิธีนี้จะง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวผมก็เราก็กดไปในส่วนของ Connect Existing เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เราได้สร้าง worker ขึ้นมานะครับ ก็ในส่วนนี้ก็จะมี ไอ ดี rig นะครับ แล้วก็ password นะครับ แล้วก็ตัว config นะครับ ตัวนี้ต้อง ดาวน์โหลดแล้วก็เอาไปใส่ flash drive ของเรานะครับ เพื่อเป็นการ config นะครับ เราก็ดาวน์โหลดเก็บไว้นะครับ โอเค ดาวน์โหลดเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้หน้า worker ก็เรียบร้อยแล้ว จริงๆไอ้ส่วนนี้นะครับ ในกรณีที่ rig เราเสียหายหรือข้อมูลหายหรือ flash drive เสียนะครับ เราจะไปเอาตรงนี้จากไหน ก็คือเราจะไปเอามาจากส่วนนี้ครับ ตัวคำว่า setting นะครับ มันจะมี config อยู่เหมือนกันนะครับ ในกรณีที่เรา add ไปแล้วแล้ว เราต้องการดาวน์โหลด config ใหม่นะครับ ก็สามารถไปส่วนนี้ได้ โอเคครับสำหรับการสร้าง worker ก็เรียบร้อยประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปเขาเรียกว่า flash ตัว image file ครับ เอาระบบเข้าไปในส่วนของ flash drive นะครับ ซึ่งเราก็ต้องไปดาวน์โหลดตัว Hive ระบบปฏิบัติการนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็มันจะเข้ามาในหน้าของส่วนนี้ครับ ตัว HiveOS Install เนี่ยครับ เราก็ไปดาวน์โหลดในส่วนของ จี พี ยู นะครับ เป็นไฟล์ zip นะครับ เราก็คลิกดาวน์โหลดได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดไฟล์ตัว image file มานะครับ แล้วอีกโปรแกรมนึงนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ไอ้ balena Action นะครับ ก็คือตัว flash ตัว image file เข้าไปยัง flash drive นะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะครับ ก็ดาวน์โหลดมาเลยนะครับ หลังจากการ create ตัว account ไปแล้วนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ตัว Image File มาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเสียบ flash drive ตัวใหม่ไปนะครับ ซึ่งผมแนะนำสัก สิบหก จิกนะครับ ขึ้นไปหรือ สามสิบสอง ไปเลยก็ได้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ flash drive ก็เสียบไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็คือตัวนี้ก็ให้ format ใหม่เลยนะครับ flash drive แล้วจากนั้นนะครับก็เปิดโปรแกรมตัวไอ้ balena Etcher มาเลยนะครับ แล้วก็เราก็ไปส่วนของ Flash from File นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ ตัว HiveOS นะครับ เข้ามานะครับ จากนั้นก็กด select target นะครับ ก็คือเลือก flash drive ของเราครับ ก็คือตัวนี้ผมจะใช้เป็นตัว SanDisk นะครับ ขนาด สิบหก จิกนะครับ ก็ select ไปนะครับ จากนั้นก็สามารถกด flash ได้เลยนะครับ แล้วก็รอจนการ flash เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เวลาสักพักนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เวลามาสักพักนะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็ปิดโปรแกรมได้เลยนะครับ หลังจากแฟลชเสร็จนะครับ ก็ตัว flash drive ก็จะหายไปนะครับ ให้เราดึง flash drive ออกนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ flash drive เราก็ขึ้นมาใหม่แล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าไปในส่วนของ flash drive เลยนะครับ ใน flash drive ก็จะมีไฟล์ต่างๆของระบบอยู่นะครับ ซึ่งเราก็ต้องเอาตัว config ที่เราดาวน์โหลดมาครั้งแรกนะครับ ที่ว่าหลังจาก create account เสร็จนะครับ ก็ลากเข้ามานะครับ โอเค เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เราก็ remove ตัว flash drive ออกเลยนะครับ จากนั้นก็เอาตัว flash drive นะครับ ไปเสียบอย่างตัว rig นะครับ หลังจากถอด flash drive ออกมานะครับ ก็ย้ายไปยัง rig นะครับ เราก็ไปเสียบยังช่อง ยู เอส บี นะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ ปาบเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเปิดตัวเครื่องนะครับ ก็กดเปิดขึ้นมาเลยนะครับ หลังจากที่เราเสียบ flash drive ในตัวเครื่องเรียบร้อยครับ แล้วก็กด start ไปละ ตอนนี้เครื่องกำลัง run ขึ้นมานะครับ ให้เราลองกด refresh ตรงหน้าหน้าฟาร์ม เอ้ยหน้า worker ของเราดูนะครับ โอเค ตอนนี้เรียบร้อยครับ ตอนนี้การ์ดเข้ามายังตัวระบบของเราละ โอเค ตอนนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมจะมาอธิบายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยววิดีโอถัดไป เดี๋ยวผมจะมาสอนการ create flight sheet นะครับ add wallet แล้วก็การตั้งค่าต่างๆนะครับ ให้สามารถขุดใช้งานได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ